สวัสดีครับ พี่น้องปองปายสุผู้สุคนครับ พ้อกันเช่นเคยครับ กับน้อยบ้านสวนฟาร์มครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาพี่น้องไปเบิ่งกับอีกอาชีพหนึ่งครับ ที่สร้างรายได้แบบ โอ้ มหาศาลเลยครับ ใครคิดบ่คิดว่าสิสร้างรายได้หลายปานนี้ครับ เพิ่นเฮ็ดเป็นครอบครัวเล็กๆครับ แต่ว่ารายได้นี่พิลึกครับ บ่ให้เว้าครับ เพิ่นส่งออกมื้อหนึ่งเป็น 100 กิโลครับ เพิ่นส่งผลผลิตเพิ่นออกแต่ละมื้อนะ 100 กิโล 100 กิโลนี่เพิ่นเฮ็ดเป็นสองครัวครับ ของลูกสาว แล้วก็ของเพิ่นครับ เป็นสองครัวรวมกันเป็น 100 กิโลครับ ส่งออกแต่ละมื้อครับ บัดนี้ตกกิโลละ 200 บาดนี้ครับ เอาพี่น้องคิดเบิ่งเนาะครับ บาดนี้กิโลละ 200 100 กิโล มื้อละเท่าใดครับ ส่งเป็นมื้อต่อวัน 100 กิโลต่อวัน 100 กิโล 200 200 หนึ่ง กิโลหนึ่งเป็น 200 กับ 100 กิโลกับ โอ้ 20,000 มื้อละ 20,000 พี่น้อง ป๊าดโธ่ มื้อละ 20,000 นะครับ มื้อละ 20,000 ตกเดือนละ 500,000 600,000 พุ้นนะครับ ป๊าดโธ่ เป็นรายได้ที่หลายอีหลีครับ เรียกแล้ว แต่ว่าบ้านเพิ่นอยู่นะ แบบบ่แม่นอันเป็นบ้านที่อลังการปานใดครับ เพิ่นอยู่ท่งไร่ท่งนาครับ เพิ่นอยู่ท่งไร่ท่งนา อยู่ตามไร่นาตากล้า อยู่กับงัวกับควายกับหมูเป็ดไก่เพิ่นครับ แต่ว่าเป็นธุรกิจครอบครัวครับ ขนาดเล็กครับ แต่ว่าสร้างรายได้ขนาดครับ ที่เพิ่นเฮ็ดก็คือหอมเจียวนะครับ หอมเจียวกระเทียมเจียวนะครับ มื้อละ 100 กิโลครับ อ๋อ ตกกิโลละ 200 บาท เดือนละ 500,000 600,000 อ๋อ พี่น้องเอาเงินไว้ไสครับบาดนี้ ลดแล้ว หลายแฮงครับ กระดักกระดอครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปเบิ่งครับ ไปลุยกันเลยครับผม บาย นี่ครับ ทางลงมาบ้านเพิ่นครับ อันนี้เป็นป่ายางครับ เพิ่นอยู่ในบ้านตามทุ่งไร่ทุ่งนานี่นะครับ เลี้ยงเป็ด เลี้ยงควาย เลี้ยงหมู เลี้ยงไก่ อันนี้บ่แม่นครับ อันนี้บ่แม่นของเพิ่น ไปอีกทางหน้า เพิ่นกำลังขับรถไถขนฟืนอยู่นี่ครับ เจ้าของเพิ่น บ้านเพิ่นทางใน เพิ่นหาฟืนมาเฮ็ดนั่นแหละครับ เป็นทุ่งไร่ทุ่งนาครับนะ เพิ่นเอาฟืนมาไว้เฮ็ดอันนั่นแหละครับ เฮ็ดทอดกระเทียมทอดหอมนั่นแหละครับหอมเจียวเพิ่นนะครับ อันนี้ของลูกเขยเพิ่น ครับฮอดแล้วบ้านเพิ่นครับนี่รถกับราคาเป็นล้านรถก็ได้ ต้อนรับดีแท้ เดี๋ยวไปเบิ่งข้างในกันครับผม ครับผม เบิ่งการเจียวกระเทียมครับ
ถ้าแม่นว่า
สองเตาครับนะ เตาบักใหญ่
ถ้าว่าแม่เก่านั่นหั่น มื้อนี้ห้องมั่งคอกมั่งหยังยามมื้อแลงก็อยากได้โลดเด้ยามมื้อแลงกับมื้ออื่นเช้านะ
อันนี้มันแม่ใหม่เนาะ
ยามมื้อแลงมื้อที่สองน่ะ
อันนี้เขาเอาออกมาใส่ข้างบนนี่บ่ครับ
แม่น
อ๋ออันนั้นคือตะแกรงน้ำมันเพิ่นอยู่
แม่นแม่หมอท่านได้เอาใส่ไปให้
หม้อรองน้ำมันเพิ่นยังบ่ได้ใส่
ถ้าว่ามื้อนี้บ่ได้ก็เป็นมื้ออื่น
เออมื้ออื่นก็ได้แต่ว่ามันยังว่านั่น
เอามาใส่เบิ่ง
เอามาใส่เบิ่งตัวนึงเนาะ
สิมาใส่นี่มันคือตัวนี้
เออบ่เคยเบิ่ง
ครับ
นั่น
<laughs> นี่บ่เคยเบิ่ง
การเจียวกระเทียมหั่นน้อยๆนะ
ไปให้เขาน่ะก็3มื้อ4มื้อได้ว่ามันยังได้ก็เที่ยวไปเฮาซ่อมยากหมูแม่สาวมันยาก
แม่นอยู่
4 มื้อ5มื้อ
โอ้อันนี้เตาดินเนาะครับ
เตาดิน
แม่นจ้ะ
ถ้าแม่เก่าแล้วมื้อที่สองน่ะก็ได้เลย
จะได้อยู่คนขายตัวมื้อเช้านี่ มันขายไปบ่เห็น
การเจียวกระเทียมครับอันนั้น
หลายปานใดจ้ะ
ถ่านนั่นจะไว้เฮ็ดหยังซะ
อ๋อทานเนี่ยเอาไว้อัดจ้ะอัด
เอาให้
บ่
แท่งเด้
อ๋อ
อัดไว้กองไว้
มีเครื่องอัดพร้อม
แม่น
เอาให้เขาหลายปานใดจ้ะ
อ๋อ
2,000 กว่านี่แหละจ้ะ
การเจียวกระเทียมครับ นี่คือเอาแต่กระเทียมใส่
อัดนะอัดแท่งอัดอยู่บ้านอัดทาน
นี่แล้วก็น้ำสวัสดีครับมาเบิ่งการเฮ็ด
อยู่น่ะกลัวมื้อเช้าน่ะมื้อเช้าเป็นของเรา
กระเทียมเจียวเพิ่นครับ โอ้โหนะ นี่คือตะแกรงให้น้ำมันมันสะเด็ดครับ น้ำมันลงพี่ เดี๋ยวไปเบิ่งเตาเพิ่นครับไปนี่ โอ้เตาปูน นะ สะเด็ดน้ำหรือบ่นะครับเก็บแล้วบ่ปานนี้
ยัง เพราะว่าจะเอาเขาไปซับน้ำมัน
อ๋อ
ตอน
น้ำมันอีก
หลายขั้นตอนแล้ว
บ่แม่นได้ได้เด้อได้เนาะ
โอ้
แล้วว่าได้แล้ว
โอ้ตัวมันได้แล้วอยู่ทางนี้
เพื่อสิได้
อืมครับ การเฮ็ด
อันทอดเมื่อวานนี่นะบ่ได้แล้วนะ หรือแต่หึงแล้ว
ทอดมื้อเช้านี้
ทอดหมูเช้าวันนี้นะ
บ่
เมื่อวานนี้ส่งหมดแล้ว
ลงแล้ว โอ้ด่วนอยู่เนาะ
ส่งโลเท่าไหร่ก่อนนี่ครับ
200
อ๋อ
ตอนนี้หอมมันลง
ครับ
200
โลละ200มื้อนึงเดี๋ยวจะได้จักโลนี่
มื้อหนึ่งถ้าเกี่ยวสองคนได้อยู่100 โล
อ๋อครับผม
100 โลก็เป็นได้เป็นหมื่น 20,000เด้มื้อละ20,000ได้
20,000ตู้ก็ หลายคือกัน
ต้นมันดอกก็ 20,000 เลย
ต้นมันกันบ่ได้ว่า
ครับตอนนี้เพิ่นกำลังเอาน้ำมันออกครับรีดน้ำมันออก เข้าเครื่องปั่น สกัดน้ำมันออกเดี๋ยวครับน้ำมันมันสิไหลออกพุ่นครับ ปั่นเอาน้ำมันออกครับรีดน้ำมัน ครับ อันนี้คือแห้งแล้วครับนี่ครับสำเร็จแล้วครับเตรียมส่งครับพร้อมส่ง เอาไว้แพ็คส่งครับตัวนี้
ลองซิมมันตู้เป็นอะไร ตัว
ปรุงยังอยู่บ่นี่ครับ
บ่ครับ
ไม่ได้ปรุงยัง
บ่ได้ปรุงหยัง
อ๋อ
สื่อแต่เครื่องมัน
พร้อมส่งครับ นี่ครับเพิ่นทอดแล้วครับเพิ่นเจียวแล้วเพิ่นเอามาเส้นตะแกรงครับสะเด็ดให้มันสะเด็ดน้ำมัน มาลงนี่ครับ นี่ลงมาพี่
มันน่ะจักสิเฮ็ดหยังแต่เราเคยเฮ็ดก็
เป็นวิถีชีวิตครับการทำกระเจียว เจียวกระเทียมครับเป็นวิถีชีวิต ครับ มือหนึ่งมือหนึ่งครับส่งออกโอ้ เป็น100 โลครับครับ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ครับผม